เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียล ผู้เสียหายแชร์พฤติกรรมโกงสาวดาวติ๊กต็อกเจ้าของคอนเทนต์โยนทองไอโฟนลงน้ำขายของราคาถูกแต่ไม่ส่งของ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาแหวนแหวนผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่ง ออกมาเล่าเรื่องราวผ่านรายการถกไม่เถียง ทางช่องเจ็ดได้บอกว่าที่ถูกกล่าวหาว่าโกงของได้เงินแล้วไม่ส่งของไปให้เป็นเรื่องจริง ที่ทำไปเพราะตนมีปัญหาเรื่องเงิน ตนไม่มีรายได้ทางอื่น ตนยอมรับผิดทุกอย่างขอโทษผู้เสียหายทุกท่านและขอโอกาสกับทั้งตัวผู้เสียหายและสังคมให้ตนได้มีงานทำและจะนำเงินมาคืนผู้เสียหายไม่คิดจะหนีแน่นอน ซึ่งสำหรับกรณีนี้นะคะนางสาวเอก็บอกว่าตนเห็นเขาไลฟ์สดใน ติ๊กต็อก ขายเครื่องปริ้นในราคา หนึ่งร้อย บาท ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยตนก็เลยตัดสินใจโอนไป แต่พอผ่านไป สาม วัน เขาก็บล็อกไลน์ตนและเงียบหายไป ซึ่งในการสัมภาษณ์มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ของรายการเนี่ยตัวของแหวนแหวนก็ได้เดินเข้าไปหาเหยื่อพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษ แต่เหยื่อก็มอบลูกถีบเข้าให้อย่างจังนะคะ ก่อนจะลุกขึ้นมากระชากกันกลางรายการ จนทีมงานและก็พิธีกรต้องรีบออกมาห้ามกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตข่าวของแหวนแหวนแค่นี้ค่ะ